สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอโปสเตอร์การพัฒนาระบบตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลโดยการจดจำใบหน้าผ่านกล้องวงจรปิดด้วยเทคโนโลยีโครงข่ายประสาทเทียม โดยมีคณะผู้จัดทำคือ นายยุทธนา ศรีทำบุญ รหัส 60070078 และนายรัชภัทร เพิ่มพูล รหัส 60070083 โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครินทร์ คุณกิติ ต่อมาจะเป็นที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 ในการปัจจุบัน จากการแพร่ระบาดทำให้มีความยากลำบากในการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด และการติดเชื้อส่งผลให้องค์กรและบุคลากรในองค์กรต่างๆจำเป็นต้องมีการปรับตัวจากวิธีการเดิมๆ เช่น การขานรับรายชื่อ ตอกบัตร ลงลายมือชื่อ สแกนลายนิ้วมือ หรือสแกน QR Code มาเป็นระบบจดจำใบหน้าแทนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด ต่อมาจะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ 1 ก็คือตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลได้ถูกต้องแม่นยำ 2 คือแก้ปัญหาข้อจำกัดด้านเวลา 3 คือลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด ต่อมาจะเป็นเครื่องมือที่เราใช้นะครับ 1 คือ Python นะครับ 2 ก็คือ Dlib นะครับ 3 จะเป็น PHP นะครับ 4 จะเป็น MariaDB MySQL กลุ่มเป้าหมายที่สนใจนะครับ ก็คือจะเป็นการเช็คชื่อนักศึกษา หรือเป็นการจัดประชุมหรือสัมมนา ต่อไปก็จะเป็นการ train โมเดลนะครับ ก่อนจะใช้งานระบบนะครับ เราฝึกโมเดลโดยการรับภาพจาก Database นะครับ ก็คือ MariaDB MySQL นะครับ มาทำการ Auto Train บน Service Background บนเซิร์ฟเวอร์โดยใช้ Pre-train Model ของ Dlib นะครับ ซึ่งเป็น Deep Learning นะครับ โดยเราทดสอบรูปได้ความถูกต้อง 95.84% นะครับ
ในส่วนของ Use Case Diagram ภาพรวมระบบนะครับ ผู้ใช้งานตอนแรกจะเป็นผู้ใช้งานนอกระบบ จะสามารถใช้งานได้เพียงส่วนของ Authentication ก็คือการล็อกอินด้วย Username การล็อกอินด้วยใบหน้า หรือการลงทะเบียนนะครับ ก่อนอื่นผู้ใช้งานนอกระบบก็จำเป็นจะต้องลงทะเบียนก่อน เมื่อลงทะเบียนแล้ว ระบบเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการ train ใบหน้านะครับ และจากนั้นให้ผู้ใช้งานนอกระบบสามารถล็อกอินเข้ามาใช้งานระบบได้ โดยถ้าเลือกล็อกอินด้วยใบหน้านั้นจะต้องเชื่อมต่อกับกล้องที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ จากนั้นเมื่อผู้ใช้งานล็อกอินเข้ามาแล้ว ก็จะมี 2 ส่วนก็คือเป็นแอดมินกับ member ในส่วนของแอดมินนั้นจะสามารถสร้างห้องได้ แก้ไขห้อง เพิ่มสมาชิก แก้ไขสมาชิก เช็คสถานะของสมาชิกในห้อง ลบห้องได้ และก็ลบสมาชิกออกจากห้อง รวมถึงสามารถดูห้องและเช็คสถานะของห้องได้นะครับ และในส่วนของ Member นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เพียงส่วนของการดูห้องทั้งหมด และก็ตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนนะครับ ในส่วนของการทำงานของทางระบบนะครับ 1. การลงทะเบียนใช้งาน ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนเข้าใช้งานก่อน และเมื่อผู้ใช้งานกดยืนยันการลงทะเบียนแล้ว ระบบก็จะทำการ train ใบหน้าให้โดยอัตโนมัติ จากนั้น 2. การลงชื่อเข้าใช้งานด้วยอีเมลหรือ password เมื่อผู้ใช้งานสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ก็จะสามารถมาลงชื่อเข้าใช้งานด้วยอีเมลหรือ password ได้ หรือจะไปที่ 3 การเข้าลงชื่อเข้าใช้งานด้วยใบหน้า จากนั้นเมื่อผู้ใช้งานลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้ว ก็จะไปที่ 4 คือหน้าหลักผู้ใช้งาน โดยผู้ใช้งานจะสามารถสร้างห้องได้ หรือสามารถเช็คห้องทั้งหมดที่สร้างหรือเป็นสมาชิกได้นะครับ จากนั้น 5 หน้าสร้างห้อง ผู้ใช้งานสามารถตั้งชื่อกำหนดวันเวลาที่จะเริ่มได้ และไปที่ 6 หน้าห้องทั้งหมดก็คือหน้าห้องทั้งหมดที่ผู้ใช้งานสร้างขึ้นมาหรือเป็นสมาชิกอยู่ สามารถแก้ไขข้อมูลของห้อง สามารถแก้ไขสมาชิกภายในห้อง และสามารถลบห้องหรือสมาชิกออกจากห้องได้ และ 7 หน้าตรวจสอบสถานะ จะสามารถตรวจสอบสถานะของผู้ใช้งาน หรือหน้าของสมาชิก ตรวจสอบสถานะของสมาชิกภายในห้องได้ ว่ามาหรือยังหรือมาสายหรือไม่มา 8 โปรแกรมตรวจสอบใบหน้าสำหรับโปรแกรมตรวจสอบใบหน้านั้น ผู้ใช้งานจำเป็นจะต้อง มี ID ของห้องก่อน จากนั้นกดเปิดใช้งานกล้อง และสามารถตรวจสอบสมาชิกภายในห้องได้ สรุปผลในส่วนของการใช้งานครับ ตัวระบบของเราสามารถใช้งานได้จริงโดยการพิมพ์ URL ของเว็บไซต์ และสมัครสมาชิก จากนั้นทำการติดตั้งส่วนของระบบจดจำใบหน้าลงในตัวเครื่องที่จะใช้งานครับ ในส่วนของข้อควรระวังนะครับ ควรติดตั้งกล้องในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ และรูปที่จะทำการอัปโหลดในตอนสมัครสมาชิกนั้น ควรเห็นใบหน้าให้ชัดเจนและมีความสว่างเพียงพอครับ ขอจบการนำเสนอโปสเตอร์ของกลุ่มเราแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ